สวัสดีครับจากร้าน Santa Stage นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานจอ Android Alpha Coustic นะครับ ตัวนี้จะเป็น RAM สี่ ROM หกสิบสี่ เป็นเป็นแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถที่จะสั่งซื้อไปติดตั้งที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ เบื้องต้นก็คือลูกค้าเห็นหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันก่อนครับ มาที่การตั้งค่านะครับเนี่ยครับ อันดับแรกก็จะแนะนำวิธีการแชร์ Hotspot ก่อนแล้วกันนะครับ ให้ลูกค้าเปิดที่โทรศัพท์นะครับ เปิด Hotspot ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่บรรทัดบนนะครับ เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ กดเข้าไปนะครับ จะมีบรรทัดบนสุดก็คือ Wi-Fi ให้เราติ๊กเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ พอติ๊กเปิดไปแล้วเราก็กดเข้าไปอีกทีครับ แล้วมาดูครับว่าเครือข่ายที่เราได้แชร์ Hotspot ไปนั้น อย่างโทรศัพท์เราเป็น Android เนี่ย มันก็จะขึ้นว่า Android หรือว่าลูกค้าได้ตั้งชื่ออะไรต่างๆ ไว้มันก็จะขึ้นตามนั้นนะครับ ตอนนี้ได้ Connect กับร้าน Santa Stage อยู่นะครับ สมมุติว่าของลูกค้าเป็น Android ก็ติ๊กเข้าไปนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ป้อนรหัสตามนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะแชร์ Hotspot แล้วพอเวลารับอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ สัญญาณก็จะขึ้นลักษณะเต็มแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Wi-Fi นะครับ เนี่ยครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะแชร์ Hotspot จากมือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS iPhone อะไรก็ได้นะครับ ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือจะเป็น Pocket Wi-Fi ก็ได้ครับ เราซื้อมาจากร้าน ไอ ที ทั่วไปก็สามารถที่จะแชร์มาได้เช่นกันนะครับ ก็ทำวิธีเดียวกันเนี่ยนะครับ โอเคครับ อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปวิธีการตั้งค่านะครับ วิธีการตั้งค่า Control พวงมาลัยนะครับ ก็ให้ลูกค้าเข้าไปที่แอปเช่นกันครับ แล้วมองหาสัญลักษณ์รูปพวงมาลัยนะครับ ก็จะเขียนว่าพวงมาลัยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เริ่มต้นตรงนี้นะครับ อันดับแรกก็ให้ลูกค้ารีเซ็ตก่อน เนี่ยครับ ต่างๆก็จะลบหายไป คราวนี้นะครับ รถรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปลั๊กสายไฟของทาง Alpha Coustic เขาก็จะมาให้เป็นตรงรุ่น มาพร้อมการ connect สายไฟในส่วนของ control พวงมาลัยด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ลูกค้าแค่เข้าไปตั้งค่าเฉยๆนะครับ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้จะเป็นของเอ่อ Suzuki Swift นะครับ ชุด control พวงมาลัยเขาก็จะมีมาให้ในชุดนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องงงเลยครับ เพราะว่าเขาต่อมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือที่เรียกกันว่าปลั๊กตรงรุ่นก็คือตรงนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด control พวงมาลัยชุดสายไฟชุดต่างๆลำโพงต่างๆ มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเขา connect ไว้ให้แล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าแค่เข้าไปตั้งค่าเฉยๆ การตั้งค่าก็อย่างที่ผมบอกครับ มาที่รูปพวงมาลัยนะครับอ่ะย้อนกลับไปทีนะครับ ไปที่แอปพลิเคชันหารูปพวงมาลัย กดพวงมาลัยครับ กดเริ่มต้นนะครับ กดรีเซ็ตก่อนเลย มันจะล้างข้อมูลไป คราวนี้ลูกค้ามากดที่ volume บวกที่รถค้างไว้ครับนะครับ กดแช่ไว้เลย volume บวกที่รถนะครับ แล้วก็มากด Drive ข้อมูลบวกครับ ถ้ามันได้รับข้อมูลแล้วตรงนี้จะเป็นสีเทาเข้มๆขึ้นมานะครับ ทำซ้ำอีกทีครับ หมายถึงว่ากด volume ลบที่รถนะครับ ที่พวงมาลัยค้างไว้นะครับ แล้วก็มากดไดข้อมูลลบ ที่ตรงนี้นะครับ กดเพลงถัดไปก็กดกอไปข้างหน้าที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ถอยหลังก็คือก่อนหน้านี้นะครับ โหมดกดที่พวงมาลัยโหมดแช่ไว้นะครับ แล้วก็มากดที่โหมดตัวนี้นะครับ เวลาเขารับ คำสั่งแล้วเนี่ยจะขึ้นเป็นแถบสีเทาเข้มๆนะครับ ส่วนรถคันไหนที่มีรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ รับสายก็กดคำว่าตอบครับ นะครับ แล้วก็ วางสายก็กดแช่ที่รถไว้นะครับ แล้วกดคำว่าออกครับ พอทุกอย่างเขา memory จำไว้ได้แล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้ากดตรงนี้อีกทีครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันถ้ามันจำแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นสีเทาเข้มๆนะครับ แล้วเวลาเสร็จสิ้นแล้วให้ลูกค้ากดคำว่าปลายอีกทีนะครับ เขาก็จะ memory ทั้งหมดไว้นะครับ แล้วก็ exit ออกไปนะครับ แล้วลองใช้งานดูครับ ครับวิธีการใช้งานบลูทูธนะครับ ก็ให้ลูกค้าเปิดโทรศัพท์นะครับ ที่บลูทูธนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้จะชื่อว่า Car Kit Bring เนี่ยนะครับ รถโทรศัพท์ถามหารหัสก็ ศูนย์สี่ ตัวครับ ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันในชุดของบลูทูธเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ เอฟ เอ็ม นะครับ ลูกค้าก็ไปที่ เอฟ เอ็ม นะครับ ตั้งคลื่นตามที่เราต้องการครับ แล้วกดแช่นะครับ เพื่อล็อกคลื่นนะครับ เนี่ยครับ แปดสิบแปด ก็มาอยู่ช่องหนึ่งแล้วนะครับ ก็ทำซ้ำไปครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นอะไรก็ทำได้หมดครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เอฟ เอ็ม ก็เป็นแบบบ้านเรานะครับ ตั้งค่าได้ ตรงนี้ก็จะเป็น Google Map นะครับ เราเปิดขึ้นมาก็เป็น Map นะครับ เป็น Google Map นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพลงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเล่น ยู เอส บี เราก็กดมาที่ ยู เอส บี เสียบ ยู เอส บี ไปแล้วเราก็กดมาที่ ยู เอส บี จะเจอไฟล์เพลงนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าจะต้องการจะเล่นหนังนะครับ เราก็ต้องไปที่วิดีโอนะครับ เนี่ยครับ มันถึงจะเจอข้อมูลของวิดีโอใน ยู เอส บี นะครับ เนี่ยครับ ข้อมูลที่เป็นเพลงกับหนังมันจะแยกกันนะครับ ส่วนวิธีการแบ่งสองหน้าจอก็มาที่สี่เหลี่ยม ซ้อนกันเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาเลือกดูครับว่าเราต้องการจะแบ่งอะไรนะครับ เราก็มาดูว่า ในส่วนของ YouTube เราจะมาไว้ทางซีกซ้ายก็กดแช่แล้วก็ลากมาวางครับ เนี่ยครับ ส่วนของ Google Map เราจะไว้ทางฝั่งนี้เราก็กดขึ้นมาครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบ่ง partition ซ้ายขวานะครับ เป็น YouTube เป็น Google Map เวลาปิดก็กดแช่แล้วลากไปครับ เนี่ยครับ ก็จะเหลืออันนี้อันเดียวนะครับ แล้วก็ เล่นเหมือนเดิมครับ แอปพลิเคชันก็กดเข้าไปข้างในนะครับ ที่ลงไว้ก็จะมี YouTube นะครับ Spotify Netflix นะครับ แล้วก็ JOOX Music แผนที่นะครับ แผนที่นำทางก็เป็น Google Map นะครับ ฮะ
Netflix ห้ามอัปเดต
ตัว Netflix นะครับ ตัวนี้เป็นแอปที่ทางร้านลงไว้ให้แล้วนะครับ เพราะว่าเวอร์ชั่นจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะอัปเดตได้นะครับ วิธีเคลียร์หน้าจอก็ไม่ยากครับ ก็กดตรงนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยครับสี่เหลี่ยม สอง อันซ้อนกันนะครับ กดแช่ไปรูปไม้กวาดก็ลบทั้งหมดครับ ตัวนี้ครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่ร้าน Santa Stage นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ